เต้นยังไงดู ผู้ใดเต้นยังไงตัวนี้
ใจก็มา เราเลยพี่ใจ ใจจ้าหลงอารมณ์เอาแล้วเป็นเป่าแต่ทางสาวเขา มักจับดี สวยเซ็กซี่แต่ที่สายตายามเจ้า ตาจะนวลใจดี ยามลูกยานจะย้อยยอดดีแต่สาวทุกที ที่เจอความ ใจ เจ้าใส่ใจ อย่าเข้าไปสู้นะจงมองโน้นมูลแล้ววนตบไฟ อย่าใจเย็นแล้วคิดถึงอะไรหากไม่มีใคร ใจของ จอ มองเร็วเธอ เบอร์เธอนะหัวใจเรามาเธอไม่เมียนมองหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรอง
เอากูไปเต้นน้ำเขา
หัวใจ
นี่โอ้ยเนาะ มีแต่รุ่นเก่ากึก แต่รุ่นเก่ากึกรุ่นประกล้าโชว์ข้างนอกเอา เด้งเข้ามา เออ วันคัก รุ่นป้าป้า รุ่นประกล้าเปิดเผยมาลีเต้นอยู่ในซอกในมุมตัวนี้ เอาลงไป ว่าไปเต้นน้ำเอาสิแปะ เอาลูกแต่แม่ลูกแต่แม่ เอาเต้นให้มันหุ่นดี
ไม่มองหัวใจเป็นเรื่องอะไร ผมเท เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่ บางคน มือเบียด ผมต้องเคยตั้งใจไว้ผมต้องเคยตั้งใจไว้หัวใจผมเคยพอเพื่อนผมเพื่อนในเด็กบางคนเดี๋ยวนี้พี่พ่อมีสี่ขอละพี่ฮักของเกหัวใจผมไม่ใจผมใจก็ได้
นั่นเล็กน้อยก็มีหัวใจให้กัน ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เอาลงไป
น้อง ใจ ไอ้มา เสมอ
ไปแบบแอลลั่นฟัดแอลลั่นฟัดไป เฮ้ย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  ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกระทึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเบ่งเป็นแอวเก่ง อีกแล้วเรา
เด็กน้อยก็ม่วนคือกัน
บ่เข้าใจคือกัน
บ่ทันได้พอ 2 ปีอยู่ก็เต้นได้คือกัน
จักว่าแอ วคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเป็นจังย้อนควยกำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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  อยากไป หาหมอ นี่ปะน้องยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เมื่อวันเสาร์เดาตามเสียงเพลง ใส่ไว้ยกไว้ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีเต้นอยู่ทุกมุมทุกแก่ ซุ่มบ่กล้ามาโซ่ก็ไปรีเต้นอยู่ในพุ่นละ ในซอกในหลืบ รุ่นใหญ่ก็มี นะรุ่นใหญ่ก็มา ยืนซ้ายเบาๆอยู่แถว นี่ล่ะ
ได้ยินเสียงดัง
หางสอด
แอว
หัวเข็มขัดกูหลุดห่างไง
อยากบรรเล งอาการเป็นจัง
น้องพี่อย่าเพิ่งเสียใจ มา รับมาฟัง เพื่อจะอยู่ขอเราไป จะพอเมื่อไร จะไปสู่ขอชาวบ้าน น้ำบนแต่มาที่ป่าเขา
อันนี้ครับผู้เฒ่าก็มีหัวใจคือกัน การนั่งอยู่หันน่ะคือบ่มาเต้นน้ำหมู่เขาเนาะเนาะ
น้องอย่าละเมอมีอะไร ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระดิ่งแต่น้ำจากเสียงตะเลเสียงเด็กใจน้องร้อย ดำดำไอ้น้องดวง ทุ่มเท หัวอกหักแล้วหัวใจอก น้ำตาเช้านาดินรวงไอ้ไม่ห่วงเช้าเกิดลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงเช้าเกิดลำเปล่า
มุมนี้ก็เริ่มแล้วมุมทั้งนี้
พี่จ้าสาวลำเปล่าทวงอายตีเธอไหมสงสารน้องคงปั๊บพ่อไปว่าเล่นกับบ่เจอ
นะครับ เจ้าภาพก็เริ่มแล้ว
เดียวจะเดียวหัวใจบอก
ออกลีลาแล้วเจ้าภาพ
แต่ของละขัดของแนวได้แต่ของละขัดของแนวได้เนื้อเครื่องใจไอ้ก่อน
เจ้าภาพเสียไล่
หรือเปล่า
เริ่มบอกลีลาแล้ว
เขาเหี่ยวดนตรี
เอาใส่ นั่นละนั่นละนั่นละเฮ็ดไป
เฮ้ยถึงจ้าถึงจ้า
เอามาเต้นหนาฮะแต่ยังว่ามือกวางเขาบ่เห็น มาเร็วๆคนสวยเสื้อดำมาเร็วๆค่ะ
มาได้เรื่องละ เมื่อกองเดี๋ยว
ซุ่มบ่กล้าออกไปทางนอกแต่มาหลีเฮ็ดอยู่ทางใน ในมุม
เฮ้ยถึงจ้าถึงจ้า
คือกันเหรอเอิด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 
ถึงจ้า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  อาจารย์มือเบียดเดี๋ยวเสียขาวนั่งไม่เดียวเลย
ไอ้ใจ พอทายเด้อผู้ใดนี่เสียมดำ
เอาใส่เอวกันหน่อย เฮ้ยถึงจอถึงจอถึงจอโน้นได้มาได้คุณละตาตาก็ให้เราตาบ้านก็หาเธอก็สวัสดีปี ครับแม่หา กันแล้ว แม่ห้างสาวเขาครับ ยีสายตายามเจ้า จาจะสนใจ ยามดวงใจ
อ๋อเจ้าภาพว่าหลังหันแล้ว
ยิ้วตามตาแล้วรักอายนะขอได้แค่
ยเป็นอีหยังน้อยล่ะเอ้ย
เกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรมแต่จะทำอะไรได้ ก็รักเสียแล้วไม่ว่าไอ้เป็นผัวใคร
คือมาลีเต้นอยู่นี่นี่ก็ค่อยลบเข้าไปละ
ไปกับเธอ แต่ว่าเป็นบ่เป็นเขาคอยดีเลยเด้
ผู้เฒ่าก็แจวตั้งแต่พูดแล้วแต่ตอนแรงๆแล้ว แต่แห่พุ่น แห่แล้วก็ยังเอาแจวอยู่คือเก่าอยู่
เจอผู้สาวเจ้ามา
โอ้ยอมใจอีหลี
บรรยากาศดีออกไปฟันและกาบเบาเสีย พอจะอยากมีเรื่อง
มุมนี่คือมุมซุ่มย่านแสง มาลีเต้น ลอยผัวมาลีเต้นมุมนี่ คือรอผัวสินำมาบ่พอกันดิบ่ แม่นเนาะแปะคือรอผัวสินำมาบ่พอดิมุมนี่เนาะ ไม่เห็นคือเก่า
พี่หอมคนเดิม